Garmin Forerunner 235 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้ชาร์จไฟขึ้นสถานะที่ 78%แล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ นำแสงเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ สาเหตุก็คือสายชาร์จช็อตนะครับ แล้วก็ส่งผลมาที่ชิประบบไฟบนบอร์ดภายในตัวเครื่องนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลูกค้าก็รับสายชาร์จ เทียบของทางร้านร็อคลีไบค์ไป ด้วยนะครับ ก็นี่นะฮะก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ